แจ็คเว็บเบอร์เจเนียร์บลอนเอพิโอ30 1991โนว์ professionally at Travis Scott เขาเป็นแร็ปเปอร์และโปรดิวเซอร์เพลงชื่อจริงของเขาเป็นชื่อของลุงที่ชื่นชอบของเขาโดยใช้ชื่อจริงของหนึ่งในแรงบันดาลใจของเขาคือคูดี้ His favorite music That's connect electro. He was born is in Houston, Texas. He has released seven albums and he is married. Yeah. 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 He has bowed eyes and deadlock. He was back and had tattoo all over his body. He is 100. 77เซนติเมตรสูงและ30ปีเขาสไตล์ของเพลงคือเพลงดนตรีเขาชอบใส่แหวนเพชรจำนวนมากสร้อยคอที่คอของเขาเป็นลักษณะที่มีอิทธิพลในอเมริกาที่ไหนก็ตามที่เขาไปเขาต้องมีคนที่มีตาบอดอยู่ที่นั่นพร้อมที่จะถ่ายรูปเขา เขาเรียลลิต์แอนด์อัลบั้มยูโทเปียแอนด์วิจิลลิงวิสเด็กเขาจะีอนเสิร์ตกับนัทเจอร์ชาอิรส์มันเขาแฮลแอนด์ออนไลน์คอนเสิร์ตเขาคอลแลบชุดแอนด์เชิร์ดไนกี้มีดอกิมเมนต์รี On Netflix name Look mom I Can find He had a concert in the game Fortnite and he went to do a photo shoot for the band The All. Because his music is new and unique, and no one has made a sound like the this is something new for the music industry. Is electronic music. Someone said someone said